มาดูกันครับผู้ชมครับ นี่ฮะคือแบตเตอรี่จีนนะฮะ โห บวมแบบนี้เลยนะฮะนี่ครับนำเข้าจากจีนหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ บอกเลยว่าไม่แนะนำให้ใช้นะครับแบตเตอรี่จีนนะฮะ นี่ครับมาดูฮะโหบวมอย่างนี้เลยนะฮะอันตรายมากๆเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ โอ้โหบวมแบบนี้เลย โอ้โหอันตรายสุดๆนะฮะบอกเลยไม่แนะนำให้ใช้นะครับ นี่ฮะตรงขั้วมันนะตรงขั้วดูตรงขั้วครับบวมด้วยนะ ตรงขั้วก็บวมด้วยนะครับเนี่ย นี่เห็นไหม นี่บวมๆนิดนึงนะฮะ นี่ครับ โอ้แบตเตอรี่จีนนะฮะ โอ้ลูกนี้อันตรายมากๆเลยนะฮะบวมแบบนี้เลยนะฮะ แนะนำถ้าเกิดนะฮะถ้าใครเจอแบตเตอรี่ที่บวมๆแล้วนะฮะแนะนำให้ถอดออกแล้วเปลี่ยนเลยนะครับถอดออกทันทีนะฮะผมกลัวมันระเบิดนะครับ แนะนำให้ถอดออกแล้วเปลี่ยนทันทีเลยนะครับ นี่ครับดูฝั่งนี้อันนี้ก็บวมเห็นไหมเห็นรอยเว้ารอยนูนไหมครับ เห็นไหมครับนี่ฮะบวมเหมือนกันนะครับเนี่ย ฝั่งนี้ก็บวมนะฮะโหรอยเว้ารอยนูนบวมแบบนี้เลยนะฮะ อันตรายมากๆนะฮะถ้าเกิดใช้ไปเกิดระเบิดเกิดอันตราย ได้ไม่คุ้มเสียแล้วครับท่านผู้ชมครับ อันตรายมากๆเลยฮะ แบตเตอรี่จีน โอ้โห ไม่น่าใช้เลยนะฮะ ดูตาแมวนะฮะ ไหนอยู่ไหนโอ้อยู่ตรงนี้ นี่อยู่ตรงนี้เองเนี่ยตาแมว โอ้โหเกลี้ยงเลยฮะ ถ้าใครเจอแบตเตอรี่บวมแบบนี้นะฮะสังเกตนะครับแบตเตอรี่ตัวเองด้วยนะ ว่าบวมไหม ว่ามีรอย แตกร้าวตรงไหนไหมนะครับให้ ถอดออกแล้วเปลี่ยนทันทีเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ